สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
เพื่อน react
และก็ยังอยู่กับคอนเทนต์ของ
หยิ่นวอร์
กับเจ๊คิมกินรอบวง
กินรอบวง
ก็คือขึ้นชื่อว่าเจ๊คิม
อืม
ฉันน่ะอยากฟังเลยว่าแม่จะถามอะไร
<laughs> อะไรบ้างดีกว่า
แม่จะแบบขี้ ship ขี้ชงเหมือนเราไม่ไม่ใช่เราไม่ได้คนขี้ ship นะทุกคนพูดจริงๆ เกิดมาไม่เคย
อืม
ship เลย
สาบาน
สาบานแปลว่าอะไรสาบานแปลว่าอะไร
อ๋อ แล้วแต่นะ
<laughs> อ่ะอ่ะอ่ะไปดูกันหยิ่นกับพี่วอในคลิปนี้มันจะแบบดื้อซนไหม
เออ
นอนด้วยกันแล้วฟังเสียงกลกันแล้วเห็นกันหมดทุกอย่างแล้วยัง
ผมมายังไม่เห็นของเขา
แปลว่าข่าวว่าเห็นของผม
เห็นแล้วกอดเราบ้างไหมเวลาหลับเนี่ยเฮ้ยมีกอดยังไงวะเสพ moment กันนิดนึง
พอเขาตื่นมาก็เห็นหน้าผมแบบ แล้วเขาก็เลยเฮ้ยแล้วก็
สมมุตินะอันนี้สมมุติสมมุติว่าเราเป็นแฟนกันจริงๆถ้าสมมุติเราได้เป็นแฟนกัน
ย้ำมากย้ำย้ำอะไรขนาดนั้น
ชิ้นใหญ่มากอ่ะนี่เลย
ขอบคุณครับ
ทำไมต้องถอนหายใจลูกยินเมื่อกี้ถอนหายใจเลยอะลูกตัวละครึ่งโลอะ
ใหญ่ใหญ่มาก ขนลุกเลยอะ
ขนลุกเลยเหรอ
คันมาเลยยังไม่ได้กินเลย
ให้เป็นอาการเดียวกับแม่ตอนผู้ชายเดินผ่านเลยลูก
อืมเมสกูหิว
ไว้ป้อนไหม
ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้าท่ามกลางหมู่ดาว
ก็เรื่องร้องเพลงก็ต้อง
จะไม่มีความเหงา
ยกให้เขานะคะคุณวรรณรัตน์นะคะ
คู่จิ้นคู่เนี้ยจะต้องมีบทจูบกันแน่นอนจูบกันถี่ไหม
เป็นรายการที่ กูดูแล้วก็คือแบบ
ครับ
ก็
ก็เรื่อยๆ
เหมือนกินน้ำหวานเงี้ยเหรอจูบกันถี่เงี้ยเหรอจูบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
เรื่อยๆ ครับ
เวลาเราจะจูบกันเราต้องแปรงฟันก่อนไหม
ไม่ถึงขั้นนั้นครับแต่ก็ต้องรับผิดชอบตัวเองนิดนึงครับไม่ไปกินอะไรที่มันทำให้เกิดกลิ่นได้
แต่บางทีต่อให้เราไม่ต้องกินส
อ่าเข้า
อ่า
ตอ
หน่อย
น่ะ
ไม่กินปู
เข้า
แม่จับ
ปลาร้าแล้วแม่ว่า
หน่อย
ละแม่จับ
ยาสีฟันเข้าหน่อย
ลมกลิ่นลมหายใจเปล่าๆของเราเนี่ยมันก็มีกลิ่นเนาะไม่ว่าจะจูบกันในจอหรือจูบกันนอกจอแม่แนะนำตัวนี้เลยจ้ะ
อืม
High Herb จ้ะ
แต่ว่าถ้าหน้าแห้งหรือปากแห้งก็คือ
ยาสีฟัน High Herb Day and Night Care นะคะสูตร Swiss Herb นะคะตัวนี้วันหนึ่งแปรงไปสามสี่
ร้านไหน กินเลย เห็น
เห็น
รอบ
ตะกี้เห็นแค่แบบเมื่อกี้
กุ้งเมื่อกี้
ในบท love scene นี้ต้องจูบกันเนี่ยครั้งแรกเลยเขินไหม
คือถ้าสมมติว่าเป็นในบทที่เป็นครั้งแรกอ่ะจะไม่เขินแล้วแต่คือก่อนที่เราจะมาแสดงเราต้องเวิร์กช็อปกันก่อน
เวิร์กช็อป
อ๋อเหรอ
ใช่ ใช่อันนั้นผมว่าครั้งแรกอันนั้นอ่ะเขิน
แล้วทุกวันนี้
ทุกวันนี้ก็ไม่เขินแล้วครับคือแบบปกติมากชินแล้ว
จูบกันจนชินได้เนาะ
ว่าสั้น
สอนแม่หน่อยที่เวลาเขาเข้าฉาก
อะไรนะ
love scene เป็นอะไรเด็กยุคนี้มันเป็นยังไงเนาะ
มันแล้วแต่มุมกล้องครับถ้าเกิดแบบกล้องมาอยู่ตรงนี้เราก็ต้องวางกันว่าใครจะอยู่มุมนี้เฉียงอย่างนี้หรือว่า
มันเป็นไงลูก
จริงๆส่วนมากผมว่า
ต้องไม่บังกัน
มุมไหนมันก็ได้เพราะว่าเราอะเราแค่จุ๊บกันได้แหละมันไม่มีปัญหาแต่ที
จุ๊บเฉยๆ
ใช่
เดี๋ยวก่อน
ใช้คำให้มันดูสุภาพ
ไอ้เวลาเวลาจุ๊บกันเนี่ยเวลาดูในหนังฝรั่งอะนะฝรั่งมันจะงับปาก
ครับ
บนบ้างล่างบ้างเราจุ๊บเฉยๆเลยว่าต้องงับปากริมฝีปากจริงๆ
ก็ก็มีงับด้วยครับ
ก็มีก็มีบ้างครับมีบ้าง
นี่เราสองคนหน้าเล็กเท่าฝ่ามือ
เนี่ย อะไรที่กูเขินนะแม่กูกล้าถามไง
ดูของแม่นี่ข้างหลังนี่
กลับมาอีกแล้ว
หน้าใหญ่เป็นตำถาดเลยขนาดนี้มันต้องมุมกล้องต้องช่วยกันขนาดไหนอย่างเงี้ยจะจูบยังไงวะเนี่ย
แม่ แม่อย่าบูลลี่เขา
แม่ เอาล่ะแม่โดนคืน
เอาหัวเราะเลย
แล้วหัวเราะแม่ทำไมหัวเราะแม่ทำไมอาหยิน
ผมหัวเราะนี่ครับ
หัวเราะเขาใช่ป่ะ
โมเมนต์ใช่
ใช่
หัวเราะที่กล้าต่อปากต่อคำใช่ป่ะลูก
ใช่ครับ
อย่าเลี้ยงงูไว้แม่ชอบเลี้ยงงูจับรีดพิษทุกๆเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย
หมาดีกว่า
moment ที่เขาชอบกันอย่างเงี้ยไหนทำให้ดูซิว่า
moment ที่เขาชอบอ่ะ
มันอะไรมันวิ่งแวงอะไรยังไง
จริงๆผมว่าเขาอะชอบทุกอย่างอะไรก็ตามที่ทำให้เกิดแบบ
ใช่
action ของเราสองคนอะเอาจริงแค่นั่ง
คืออะไรก็ได้
แค่ขี้มูก
ข้าง ได้ได้ผมแค่ให้เขาก็ moment แล้วจริง
ใช่
อ่ะเอาเราทำสิอ่ะแค่ขี้มูกให้เขาแล้วเป็น
อ่ะ
moment เนี่ยแหมกูอยากรู้จริงเลย
เอาของทำจริงด้วย
แค่ขี้มูกก็เป็น moment เนี่ยเหรอ
ลองดูฮะลองดู
อ่ะลองดูไหนอ่ะดนตรีมา
สมมติแล้วกันสมมติ
สมมุติ
สมมติ
อันนี้เป็นซีนเหรอ
เป็นซีนเป็นซีน
ใช่เป็นซีนสมมติเป็นซีนสมมติ
มันต้องแบบมีเกริ่นก่อนไหมว่าเฮ้ย ขอโทษนะเธอ
อ่า
เราไม่ไหวจริงๆวะ
เขาคิด dialogue ให้ด้วยอ่ะ
ขอโทษนะ
อะไรอะ
ขนที่แลบมาไม่ได้ละ
ความที่พวกเราต้องอยู่อยู่หอรวม
มึงดูเขาสองคนเต
เออน่ารัก
ใช่ไหมด้วยความที่เป็นเด็กในค่ายในสังกัดเราก็อยู่รวมกันเราอยู่
ส่งเสริมกันแต่ซนอะซนอะ
ใช่
ห้องเดียวกันเหรอ
มีบ้างครับคือผมก็
เป็นการเอาจริงเอาจัง
นอนไปทั่ว
ใช่จริงๆคือพวกเรานอนมั่วกันหมดเลยแบบอยากจะนอนตรงไหนก็นอนอะไร
คือ ห้องไหนก็นอนห้องไหนก็นอนใช่ครับ
คือเรานอนได้ทุกสภาพครับเตียงแยกหรือว่าจะเป็นเตียง
โซฟาก็นอน
เออเตียง
ฮะโซฟาก็นอนด้วยกันบนโซฟาด้วยโซฟามันแคบแค่นั้นมันมันต้องนอนนอนหันข้าง
ใช่ใช่
บางสถานการณ์มันต้องนอนนะ
ก็คือถ้าเกิดแบบ
ไม่ไม่ เออ
สถานการณ์ที่
เดี๋ยวลูกแม่ก็คิดดีไม่ได้เหมือนกันบางสถานการณ์มันต้องนอนคืออะไรเตียงเต็มหรือเป็นอะไร
ใช่บางทีแบบ
อืมบางทีก็เต็มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เต็มเราก็ นอนตามนั่นแหละ
เราใส่ชุดนอนไหม
ใส่ใส่ผมเป็นคนใส่
ใส่ ใส่ผมก็ใส่อยู่
เฮ้ย คุณหนู
ไม่แต่เป็นชุดนอนสไตล์ผมก็คือเสื้อยืดแล้วก็
อ๋อ
กางเกงในบ็อกเซอร์เสร็จละ
ใส่กางเกงในตอนนอนด้วย
คือผมจะไม่สนิทใจเวลานอนกับคนอื่นเยอะๆไงผมจะต้องสามารถสวมถ้าอยู่คนเดียวผมทำได้แต่อยู่กับคนอื่นผมทำไม่ได้ใช่
ก็จะปล่อยให้คอตกบ้างอะไรบ้าง
ใช่ก็มีบ้าง
อาการอย่างเงี้ยน้องจะน่ายุ่ง ใครนอนกลนไหมสองคนเนี้ย
เขาเคยเถียงกันเรื่องนอน
ผมมาไม่นอนกลน
แล้วผมว่าไม่นอนกลนอ่ะรอดไปแล้วใครนอนกลนวะนอนกันสองคนเนี่ยใครนอนกลนคะคุณ
กลนเว้ย
อืมผมก็อาจจะไม่มั้ง
ใช่ไม่จำแล้วมันแหละ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือแล้วนอนกลนเหรอเป็นเพราะอะไรเอาเหนื่อยหรือแล้วอะไร
มี
ผมไม่รู้ตัวแล้วจริงผมนอนกรนผมไม่รู้ตัวผมหลับอีกทีก็เช้าแล้วอะแต่
คนนอนกรนเขาไม่รู้นะ
ก็เขานอนไงตอนเขา
คนรอบข้างจะค่อยๆ
อืมเขาหลับ
กลน
หายตัวไป
แล้วเขาจะไม่ยอมรับว่าเขาต้องอัดคลิป
จังหวะของแม่เนี่ยเวลาแม่กลนน่ะบางทีแม่ตกใจนะ ใช่แล้วนี่เป็นไหม
ตกใจเสียงกลตัวเอง
เออตกใจเสียงกล
ไม่มีตกใจแต่มีรู้สึกว่าอ่ะกูกรนแน่นอนเลยก็เลยตื่นอะไรอย่างเงี้ยมันบางทีมันรู้สึกแต่ผมจำไม่ได้อะ
เสียงมันเป็นยังไงอะ
คือมันมันประมาณนั้นแหละครับแต่ว่ามันจะยาวไปเรื่อยๆแล้วผมไม่รู้ว่ามันจะจบตรงไหนก็ไม่รู้
ยังไง
แล้วบาง ใช่แล้วแบบเออแล้วแล้วบางครั้งเขาก็หายไปสักสักระยะหนึ่งอ่ะอ๋อโล่งใจแล้วกูนอนได้แล้วแล้วก็กลับมาอีก
อ๋อพี่วอลเขาเคยบอกว่าเขาแกล้งเว้ย
แล้วมันไม่จบสักทีแล้วจนวันหนึ่งผมจะปลุกก็กลัวเสียเซลล์ไงแบบเฮ้ยไม่เอาดีกว่าผมก็เลยลุกไปแล้วแกล้งเปิดประตูแล้วปิดปังให้เขาตื่นแล้ว
เนี่ย
อ๋อให้ตื่นเหรอ
ก็กลับไปนอนต่อ แล้วมันก็หยุด
ปลุกเถอะ
นอนกลนแล้วมันจะต้องมียันหรือนอนดิ้น
พี่ปลุกหนูดีๆเหอะ
เขานอนดิ้นตอนที่ตอนนี้ยังไม่หลับเขาจะหาแบบท นอนที่มัน
หามุมหามุม
ผมต้องหาเหลี่ยมในการนอน
หาอยู่นั่นแหละหมุนหมุนอย่างเงี้ย
เฮ้ยหาเหลี่ยมด้วยเหรอ
ผมต้องหาเหลี่ยมให้มันแบบเฮ้ยยังไม่สบายเปลี่ยน
คนไม่ใช่น้องหมามันอยู่หามุม
เฮ้ยกูเป็นนะ
มันมันต้องแบบ
มาเลย
มันต้องเหลี่ยมมันต้องได้แบบถ้ามันต้องแบบสามารถวางไปแล้วแบบอ่ะหลับได้ผมก็จะหลับ
ท่าไหนวะ
จะกอดหมอนข้างแล้วก็แบบ
ฉันก็เป็นก่อนนอน
ไปอย่างเงี้ยแล้วก็หลับ
เผลอมากอดเรามั้งไหมเวลาหลับเนี้ย เฮ้ย
นี่
แล้วเราผลักไหมหรือว่าอ่ะปล่อยมัน
ก่อน ไม่ไม่ไม่จังหวะนั้นมันน่าจะเป็นตอนเช้าแล้วผมตื่นแล้วพอดีแล้วจะลุกไปห้องน้ำแล้วอยู่ดีเขาก็มากอด
เขาเคยเล่าละเรื่องเนี้ย
กอดยังไงวะไหนดูได้กอดยังไง
อ่า
อ่า
บ้างเป็นยังไง
moment moment
เสก moment กันนิดนึง
กูชอบคู่เนี้ย
อย่างเงี้ย
ชงเอง
อันแน
พอเขาตื่น่มาก็เห็นหน้าผมแบบ อย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยเฮ้ยแล้วก็
จะตกใจทำไม
เฮ้ย
คือผมมันไม่ชอบนอนกับคนอื่นคือเป็นคนเกรงใจแบบถ้าสมมติเราขยับตัวแล้วเขาตื่นขึ้นมาผมจะรู้สึกผิดมากๆอะไรเงี้ย
เหรอเพราะว่าจะ
ใช่
อุ้ยเป็นเป็น
หลับยากเงี้ยเหรอ
ไม่รู้อ่ะมันมันเป็น
เป็นเป็น
อืม
คิดของผมเองอ่ะรู้สึกว่าแบบไม่อยากทำเขาตื่น
หืมพ่อคุณ
เหมือนถ้ากูนอนกับพวกมึงเนี้ยกูจะแบบเวลากูลุกกู
ชอบจังเลยมานอนข้างๆด้วยนะ
จะจะได้รู้
ค่อยๆ ไม่ให้เตียง
จะได้จะได้รู้
ยวบแล้วพอลงจากเตียงได้คือแบบ
จะได้รู้แปลว่าอะไรลูก
มันมัน
ถอน
คือแบบ
รู้แบบจะ
หายใจ
เป็นไปได้ยากมากเลยนะ
ได้รู้ครับ
บอกว่าจะได้ลูกมีสับวัยรุ่นน่ะนอนด้วยกันแล้วฟังเสียงกลกันแล้วกินข้าวด้วยกันก็แล้วเห็นกันหมดทุกอย่างแล้วยัง เห็น กันหมดทุกอย่างแล้วยัง ทำไมมันอึ้งนานวะ
เอาตรงๆอ่ะ
ผมยังไม่เห็นของเขา
อ่ะแปลว่าเขาอะเห็นของผมถูกไหม
ผมไม่ยัง
อะไร
ว่ามันต้องมีช็อตแบบ
มันมีมันมี
เฮ้ยเข้าห้องน้ำนี่เข้าห้องน้ำพร้อมกันมันก็ชะโงกดูได้อะไร
เปิดประตูผิดอ่ะ
แล้วผมคิดว่าผมเห็น
เงี้ย
เกือบหมด
มันมีที่มาเขาอะน่าจะเห็นของผมอยู่บ้างแต่ผมอะไม่เคยเห็นของเขาอย่างที่เขาเคยเห็นของผมเพราะว่าเขาไม่รู้ผมเข้าห้องน้ำอยู่
น่ะเห็นปะ
ผมกำลังนั่งแบบทำธุระทุกเช้าของผมอยู่วันนั้นเราไปถ่ายรายการกันที่น่าจะเขาใหญ่หรือนครนายกลืมแล้ว
เออเอออย่างงี้
อืม
แล้วมันเป็นห้องที่แบบนอนรวมแต่ทีเนี้ยเขาเดินไปเข้าห้องน้ำคนข้างนอกไม่บอกเลยนะว่าแบบมีคนเข้าห้องน้ำอยู่
อืม
ก็ปล่อยเขาเดินแล้วก็เปิดขึ้นมาแล้วผมก็แบบ
คอตกไหมมีอาการคอตกไหม
ก็แบบ
หมายถึงคอตกแบบ
คอแข็ง อาจจะยังไม่เห็นคอหรอกอาจจะยังไม่
ไอ
อาจจะยังไม่ถึงขั้นเห็น
เราอย่าไปชมตัวเอง
เวลาเราเป็นฝ่ายเห็นก่อนเนี้ยเราสามารถที่จะอนุมานได้เองใช่ไหมแอดซูมเอาได้เองว่าเขาด้อยกว่าเราหรือเราด้อยกว่าเขา
โอ๊ยเจ็บ
ต้องถึงขั้นต้องต้องแข่งกันถึง
ไม่รู้เลยอ่ะ
เฮ้ยมันต้องแข่งกันบางเรื่องมันก็ยอมกันไม่ได้มันมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราก็ต้องผงาดง้ำค้ำโลกกว่าเขา
ขั้นนั้นเลยเหรอครับ
แม่
มันไม่มันไม่เห็นขนาดนั้นอ่ะคือ
มันสิ่ง
เฮ้ยอะไรไม่เห็นขนาดนั้นเรานี่แชทเดียวเราจำได้เลยนะ
ผมเห็นนะแต่ว่า
ผมเห็นนะด้วย
ไม่ ไม่แน่แน่ใจว่าเป็นอะไรหรือว่าเป็นที่ขีดก้นหรือว่า
ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรที่ห้อยอยู่
อุ้ยแรงมากเป็นที่ฉันก้นเปล่า
ถ้าสมมติสมมุตินะอันนี้สมมุติก็ให้เขาเสพโมเมนต์อีกเหมือนกันว่าสมมุติว่าเราเป็นแฟนกันจริงๆเขาจะเป็นแฟนที่ดีของเรา
แม่สมมุติอีกแล้ว
แค่ไหน
ที่ดีของเราแค่ไหน
เออคนนี้ข้อดีของเขาอะคืออะไร
ข้อดีของเขาก็คือ
เออสักแบบสองสามข้อว่าเออเนี่ยเขาจะเป็นรูปแบบของแฟนที่ดีเนี่ยเราจะต้องหาในตัวเขาเจอสมมติวันหนึ่งเราเป็นแฟนเขาจริงๆหรือเป็นแฟนได้เป็นแฟนเขาถ้าสมมติเราได้เป็นแฟนกัน
เด็ก นั่นเป็นข้อดีละ
ย้ำมาก
ย้ำ
ย้ำย้ำอะไรขนาดนั้น
ขยี้
ไอ้หยิ่นถ้าสมมติเราได้เป็นแฟนอ้าว เอฟ ซี เขารอเสร็จ moment นี้อยู่ความสุขของคนเราเนี่ยมันหายากนะการทำให้คนเรามีความสุขได้นี่แค่ว่ามันเป็น
ได้ได้ครับ
ยังยัง
บุญนะ
เป็นตุเป็นตะ
เป็นแฟนกันมันก็ต้องเป็นคู่กันใช่ไหมครับมันก็จะต้องมีคนหนึ่งที่เติมเต็มส่วนที่มันไม่มีของอีกคนหนึ่งผมว่าการเป็น
อืม อืม
partner ดีกว่า เป็น partner ที่ดีซึ่งเขาเหมือนเป็นทุกอย่างคือมันเป็นทุกอย่างผมว่ามันเป็นข้อดีของของความสัมพันธ์ที่มันจะเป็นในระยะยาวได้จริงๆ
เป็นได้ทุกอย่าง อืมเพราะเท่าที่คุยก็เห็นแล้วล่ะว่าเขาเป็นคนแบบไม่ถือสานะไม่อะไรขนาดขยับตัวถ้าเขาทำให้เราตื่นระหว่างนั้นก็รู้สึกผิดอีกเงี้ยอุ้ยตายแล้วฉันเกิดเร็วไปเนาะ แล้วเราอะ
ผมน่าจะได้ตอบก่อนเนาะ
ทันอยู่นะแม่
ลอกการบ้านเพื่อนไม่ได้ห้ามลอกเพื่อนสิลูก
คำตอบผมดูไม่ฉลาดไปเลยอะถ้าตอบไปเทียบกับเขาอะเอาข้อดีของเขาใช่ไหม
อืม
อืม
ถ้างั้นเขามาเติมเต็มอ่ะเนี่ยนะ
คิดใหม่
ดนตรีเข้าแล้วกัน
เฮ้ยอย่าดูอย่าดูโง่กว่าเขานะเราต้องดูฉลาดกว่าเขา เราแพ้มันไม่ได้
ผมว่าเขาเป็นคนที่นำแนวทางผมอะไปในทางที่ถูกต้องขึ้นดีกว่า
นำแนวทาง
คือแบบนำตัวผมไปในทางที่ดีขึ้นและถูกต้องขึ้นนะ
ทำให้มันดีขึ้นทำเราให้ดีขึ้น
ใช่คือ คืออย่างยกตัวอย่างเช่นผมจะเป็นคนที่บางทีคิดอะไรแล้วแบบชอบมองแง่ลบบางทีเราคิดร้ายกับเขาแล้วก็แบบมีไปบอกบอกให้พี่เขาฟังแล้วเขาบอกเอ้ยบางทีไม่ต้องคิดแบบนั้นต้องไปอีกแบบนึงนะแบบใจเย็นขึ้นจะทำให้เราใจเย็นขึ้น
อืม
ใช่แล้วก็ข้อดีเขาอีกอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่ประหยัดมากครับ
ประหยัดยังไงอะ
โอ้โหประหยัดแบบเขาไม่ใช้เงินเลยอะไม่ใช้เลยผมยกตัวอย่างเช่นโทรศัพท์เครื่องเก่าเขาแล้วกันเป็นโทรศัพท์รุ่นหนึ่งที่เอาง่ายๆว่าแบตเสื่อมมากๆอะคือคุณแค่เดินไปเข้าศูนย์เปลี่ยนแบตคุณสามารถใช้ต่อได้ยาวๆเขาใช้แบบแบตเสื่อมไม่ซื้อเครื่องใหม่
อ่ะ โทษ ขอโทษได้ไหมอะ
เดี๋ยวประหยัดหรือไม่ใส่ใจ
ประหยัดครับจริงๆประหยัดจริงๆ
กูก็เป็นนะ
ผมรู้สึกว่าในมุมมองของผมนะถ้าเกิด
เป็นเนี่ย
เสียบชาร์จตลอดเวลา
การลดคอสหรือลดความต้องการของตัวเองมากที่สุดเราจะหาความสุขจากสิ่งเล็กๆได้มากขึ้น
ถอดปุ๊บดับถอดปุ๊บดับนะ
คิดบวกอย่างเงี้ยแหละครับเป็นคนที่คิดบวกแบบ
ประมาณนั้น ก็เลยแบบถามว่าซื้อได้ไหมมันก็ได้แต่ว่ามันจำเป็นสำหรับเราแล้วเราได้มาแล้วมันจะรู้สึกมีความสุขมากไหมแล้วก็พอคิดไปนานๆมันก็อาจจะไม่จำเป็นแล้วก็ได้อะไรเงี้ย
เผื่อใครติดต่องานไงพี่วอ
โอ้เป็นคนน่ารักมากเลยทำไมเธอไม่เป็นคู่กันจริงๆ
เออก็ เออ
อ่าแม
รับรองได้รว่ยมากเลยนะ
อ่า
แล้วก็เขาไม่ใช้เธอก็ใช้ตังค์เขา อะไรคือเป้าหมายของการใช้เงินในชีวิตเรา
พาพ่อแม่ไปอยู่ในที่บรรยากาศที่มันดีๆที่มันส่งผลต่อสุขภาพเพราะว่าหนึ่งเลยผมผมรู้สึกว่าผมวางแผนชีวิตไว้ว่าผมไม่รู้แหละผมเกิดมาทำไมแต่ว่าสามสิ่งที่ผมต้องมีก็คือสุขภาพที่ดีที่พักอาศัยที่ดีแล้วอย่างที่สามก็คือมีอะไรด้านไหนที่เราชอบเราก็แบบตั้งใจทำแล้วมันสร้างประโยชน์ให้ตัวเราและคนอื่นได้อะไรเงี้ยก็โอ
ได้ทำ
อ๋อ
เคแล้วสามสิ่งของ
ตั้งเป้าหมายแล้วก็ทำในสิ่ง
เป้าหมายในชีวิตอะไรเงี้ย
อุ้ยตายแล้วเธอคือแม่ไม่ได้ดูอะไรที่หนูแสดงแต่แม่รักตัวหนูสองคน
อืม
เวลาที่เราคุยกันแบบนี้เราก็รู้สึกได้เลยว่าเฮ้ย
อืม
เอฟ ซี เธอต้องรักสองคนนี้และดูแลสองคนนี้ให้ดีๆนะ
อืม
เธอต้องพาเขาไปจนถึงความฝันของเขา ให้มันเป็นจริงให้ได้เพราะว่าวันหนึ่งที่ความฝันของเขาเป็นจริงคุณ คือคนที่อยู่ในความฝันเขาตลอดไป โอ้โหจบดีไปงาม
แม่ชมตัวเองเหรอ
ชอบชอบความที่แบบเออมีสาว
ฟังไว้ทารา ไม่รู้จักเพียงพอ
อืมถึงเวลาที่กูต้องหิวแล้วใช่ไหม
วันนี้นะคะจัดใหญ่ยิ่งเวอร์เวอร์แบบ Exclusive นะคะถ้าอยากเอาน้องตีมาเล่นเองแบบนี้ก็ได้นะคะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้เรียกมามันมาเองค่ะ
เห็นใจแม่หน่อย
หรือจะบอกให้ทางร้านจัดดอกไม้เพิ่มเติม
แม่กินเลย
ฮะ เด็กๆชิมกันค่ะลูกไหนนี่นะแม่ใช้ช้อนกลางเนาะ
ได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ช่วงนี้ โอเคมาถึงก็ชวนกันกินเลยลูกอ่ะใครไม่กินเผ็ด
นั่นแหละดิ
ยินกินเผ็ดไหม
เฮ้ยจริงๆผมกินได้แล้วแหล่งข้อมูลไหนมั่วมา
จริงเหรอยินกินเผ็ดได้มีคนบอกว่ายินไม่กินเผ็ดเหรอเดี๋ยวข้อมูลผิดๆอ่ะ เอฟซีตามมาตบปากแม่หน้าเซเว่น
อาจารย์มา อ่า
จริงๆแล้วถ้าเอาให้เด็ดจริงเจอกันใต้ทางด่วน อร่อยไหมอ่ะ
ดีฮะดี
อย่าตอบแบบการแสดง
ผมผมสามารถตอบว่าไม่อร่อยได้เหรอ
ไอ้
ไม่จุ๊บ
ไม่
เหี้ย
ปากไหม
แต่ว่าเขาแต่ว่าเขาอร่อยครับแต่คือเขาอร่อยแต่ผมสามารถตอบได้ไหม
ตอบได้ตอบได้ นี่เหรอไม่อร่อย
มึงดูกิน
ยิน นี่อร่อยไม่อร่อยอย่าบอกว่าได้
กิน
แต่แต่
อยู่นะ
เหมือนไม่ถ่ายรายการอะ
อร่อยอร่อยครับ
นะจะต้องบอกกับทุกคนนะคะว่าเทปนี้เนี่ยพวกมันทั้งสามตัวนะคะพวกเขาทั้งสามท่านนะคะรับประทานกันเรียบร้อยถึงคอแล้วค่ะอุ้ยหมูเด้งหมูเด้งมากลูกนุ่มน่ากินมากๆเห็นหรือยังว่าทำไมแม่ไม่ได้พูดเพราะกับพวกมัน
มองตรงว่าคุณภาพ สนุกได้ครับไม่เป็นไร
พี่ทำให้การตักข้าวเฉยๆดูยิ่งใหญ่ขึ้นมาเยอะ
สนุกได้
ดูสนุกได้ใช่ไหม
ให้ผมขอซาวแบบตักข้าวแบบยิ่งใหญ่เลย
พอแล้ว
ไม่อย่างนั้นการตักข้าวแบบตัวเจ๊
<laughs>
เพลงเนี้ย
ชอบชอบ
ยังไม่เอาเข้าปากนะ
สองคนนี้กินข้าวด้วยกันบ่อยไหม
ไว้ช่วงนี้แทบทุกวันครับ
แทบทุกวันครับ
กินข้าวด้วยกันทุกวันเลยเหรอตายแล้วกิน
เขาทำงานทุกวันอะทำงานด้วย
อืม
ข้าวไลฟ์สดไปเลยลูกคนอื่นจะได้กินด้วย
กัน
อ่า
<laughs>
อืม พวกมึงพวกคุณพวกคุณเริ่มน่าอร่อยมากถ้าน่าอร่อยไหมเด็กๆอืมไหนๆจะกินกะเพราแล้วต้องเอาข้าวเป็นข้าวหอมมะลิร้อย
ครับ ครับผม
อ่าแม่ขาย
เปอร์เซ็นต์อย่างข้าว
เอาล่ะ
ของอะแม่ขายของอะ
แสนดีนะจ๊ะ
แม่พกหม้อมาจากบ้านเหมือนกันนะ
หนูเนี่ยเป็นเกียรติทั้งสองคนเลยนะอย่างยิ่งไม่ใช่ความเป็นเกียรติที่รายการมีหนูนะความเป็นเกียรติที่หนูได้เห็นหม้อนี้จริงๆหลายคนอยากเห็นหม้อนี้มากเลยนี่นะจ๊ะข้าวแสนดีหม้อนี้พิเศษตรงไหนคือข้าวหอมมะลิต้นฤดูร้อยเปอร์เซ็นต์จ้าตักให้เขาได้ไหมอะ
หรือแม่ขายหม้อ บ้านกูข้าวหอมมะลิมากล่าสุดแม่กูตัดมะลิ
ได้
ตักได้ใช่ไหม
ซ้อนไปแช่น้ำแล้วเอาน้ำลอย
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องข้าว
จริงเห
ดอกมะลิมาหุง
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องข้าวเหรอ
รอ
ข้าว
เขาจะเป็น
ข้าว
เปิดมาคือกลิ่นมะลิแบบ
คนที่เมนูอะไรดีไม่ดีเขาวัดกันที่ข้าว
หอมมะลิของจริง
จริง
เสียอารมณ์ละ
จริงเหรอ เรากินข้าวเป็นเม็ดๆหรือว่าข้าวแบบ
คือมันก็ต้องไม่นุ่มไปไม่แข็งไปสำหรับผมนะ
นี่งั้นถ้าไม่นุ่มไปไม่แข็งไปหุงง่ายต้อง
ข้าวแสนดี
ข้าวแสนดีของเรา
ดีดี
อืม
อยากกินหมูกรอบ
น่ากินแบบ
เม็ดข้าว
อ่ะ
ชื่นชอบมากเลยอ่ะ
เม็ดข้าวมันเหมือนเต้นระบำบนลิ้นอะ มันหอมกว่าหน้าอื่นๆฤดูอื่นๆเวลานี้มันเป็นเวลาที่ต้องกินข้าวแสนดีต้นฤดูจริงๆ
ผมชอบ backup มากๆเลยอ่ะ
ถ้าอีกหน่อยทำเพลงทำอะไรอย่าไปจ้างพวกมันจะกวนประสาทอยู่ข้างหลังไม่มีสมาธิ
โอ้
สำหรับที่สองนะคะเป็นอาหารสำหรับห้อง
โห
The Dining Room นะคะมีเป็นวัตถุดิบเกรดพรีเมียมเท่านั้นนะคะเริ่มต้นจากตรงนี้
สตอ
เป็นเซตสอง
เลยพรีเมียมไม่พรีเมียมนี่ตับคอลลาเจนที่นี่ดูซิว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ
กูอยากกินมากมึงชอบกินตับทอดกระเทียมมาก
ชิ้นใหญ่มากอ่ะนี่ไง
จริงเหรอ
กับแบบไส้ทอดกระเทียม
ขอบคุณครับ
ทำไมต้องถอนหายใจลูก
อะไรเงี้ย
ใหญ่ใหญ่มาก
ยินตะกี้ถอนหายใจเลยอะลูกเห็นของอะไรใหญ่ๆนี่หนูต้องถอนหายใจเลยเหรอลูก
มีบ้างครับ
มีบ้างวอลูก
ครับ
ขอกินนี่
ครับ
มึงใหญ่จริง
โอเคครับวอน่ารักมากอ่ะฉันอยากได้ลูกแบบนี้ ครับครับหันไปยิ้มหวานให้ตลอดเวลา
อืมแม่ยังไม่รู้จักพี่วอดีอะสิ
นุ่มครับนุ่ม
นุ่มหอมแล้วก็เครื่องมันเข้าอยู่ข้างในเลยอ่ะนี่เป็นน้องเป็นใครอายุเท่าไหร่เนี่ย
ผมเป็นพี่ครับ
ฮะ
ผมอายุยี่สิบหกแล้วครับใช่ครับ
เป็นพี่เหรอยี่สิบหกแล้วเหรอคะ
ผมยี่สิบสองครับ
โอ้แต่ยินนะแบบ
อ้าว
อ้าว
น่าจะดูแบบโตกว่าใช่ไหม
หน้าตาเหมือนโตกว่า
ลดความเจ็บได้นิดนึงครับ ได้นิดนึง
อันนี้เป็นแกงเขียวหวานเนื้อโรตีหนูหนูกินเนื้อป่ะลูก
เดี๋ยวว่า เฮ้ย
กินครับ
ยินกิน
ของชอบเลยครับเนื้อ
ยินกินกินวอก็กิน
ครับ
ไหนตะกี้แม่ถามว่ามีอาหารไหนไหมที่เรา
อินเขียจานมาแล้วอะมึงเมื่อกี้
เลื่อนจาน
สองคนนี้ชอบกินแล้วกินเหมือนกันเลย
ส่วนมากเลยนะจะเป็นเนื้อครับ
เนื้อย่างเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเหรอลูก
แบบสเต็กอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าผมสั่งปุ๊บเขาก็จะเออเอาแบบนี้แหละ
อ้าวอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
สั่งเหมือนกันคนกิดการเกียวกาวไงจ้าลูก
อยากกินโรตีอ่ะ
เลิศไหมลูก
ดีครับดี
อยากทุกอย่าง
ดีนี่เราเป็นอะไรมากไหมเวลาแม่ถามอะไรหนูจะบอกว่าเดเด
มันดีไงแบบพูดไม่รู้จะพูดคำอื่นเลยเยี่ยมครับ เป็นไงครับแม่
มันนุ่ม แต่ว่าไม่เผ็ดมากผักกาดแก้วหมูกรอบเอาเลยลูกเอาแบ่งให้น้องด้วยเอาน้องอีกแล้วว่ะเขาจะตักอาหาร
โอ้ดูหมูกรอบของเขา
เขาดูเด็กอ่ะแล้วดูดิใส่เอี๊ยมอีกอ่ะ
ผมรออยู่นะไม่งั้นไม่งั้นไม่ตักนะ
เหมือนลูกกูใส่เอี๊ยมเลยอ่ะเบ๊
อืมน่ารัก หรออยู่ในอายุยี่สิบสองหรอ
เฮ้ยทำไมมัน
คิดดู
minor หม่นหม่นวะ
พอแม่จับปุ๊บเปลี่ยนคีย์เลย
นี่ก็น้องน้อยเหมือนกันนะ
เร็ว
ลงไม
เด็กกรุบ
อ่ะกลับมาที่นี่ เอฟ ซี หมูกรอบนี้ตายกันไปข้างกับที่นี่นะใส่กันไม่ยั้งแล้วพริกแกงเขาตำเองถึงมากนี่
เบส หิว อืม
อายแบบใส่น้ำพริกกะปิแบบ
มันจะดูไม่จบคลิปนะ
รสเข้มๆจัดๆอ่ะ
มันหิวอะ
เซตที่สามนะคะจะต้องสั่งจองล่วงหน้าเพราะว่าพรีเมียมสุดๆเป็นอะไรที่คือไม่ค่อยได้เห็นสุดๆอย่างนี้สักเท่าไหร่ในรายการเรานี่คือหนึ่งในสุดของเจ๊คิ้มกินรอบวงนะจ๊ะลูก
เอา ปลานิลเหรอปลาอะไรนะ ปลาตะเพียนเหรอ
เพราะว่าพามาเลี้ยงเด็กๆนะลูกนะเห็นลูกแพ้กุ้งแม่เลยสั่งกุ้ง
ปลาจาระเม็ดเบส
อ๋อเหรอ
มาเลยลูก
ขอบคุณมากครับถ้าเกิดสามตัวเนี้ยก็เจอกันโรงพยาบาล
กำลังคิดว่าทรงนี้มันต้องเป็นปลาอะไรนะมัน
จาระเม็ดเบส
มันมีชื่อของมันอยู่
ลองทายใจว่าสองคนนี้อาหยินคิดว่าวออยากกินจานไหนที่สุด
นี่ครับ
จริงป่ะ
ใช่
เฮ้ย
เขาต้องรู้ดิ
ทำไมทายถูกอ่ะ
มึงเขาทำงานด้วยกันทุกวัน
ผมเอาเท้าเขี่ยไป
ใช่บอกว่า
วอลองทายได้ว่าอาหยินอยากกินจานไหนมากที่สุด
อืม
ผมว่าอันนี้ ต้องใช่แล้วแหละไม่งั้นเสียหน้านะ
อ่ะ ได้ ได้ได้
ต้องใช่
ได้ได้
ตะกี้มีลังเลละกันสองวิทำไม
ต้องใช่แล้วแหละ
ดูสิ
อ่า
ครับ
อ่ะป้อนเขาด้วยสิเดี๋ยวชาวบ้านเขาไม่ฟิน
ได้
เราอะมาคราวเนี้ยเราก็ต้องเอาใจจริงๆแล้วพวกเรามาเนี่ยเพื่อที่จะรวมตัวกันเอาใจ เอฟ ซี เราบ้างนะคะเป็นการคืนกำไร
ได้ครับ
บ้าคู่นี้เขาไม่สร้างโมเมนต์
ไม่ใช่
อ่าฮะ
มึงดูมึงดู
วางก่อนนะเนี่ย
อันนั้นเขาอยากกินปูไปหากล้ามมาสักหนึ่งอันแล้วมาป้อนเขาฝากชอบกินไข่ปูไหม
โอ้ยตาแป๋วจัง
ไม่ค่อยครับ
มา
แต่แต่กินได้
กำลังตัก
วอวอเอา
กินได้ลองดู
พัดใหม่แล้วก็บอกว่าชอบโอเคพัดใหม่
เอา ห้าสี่สามสองชอบกินไข่ปูไหมลูก
โอเค
ชอบครับ ถึงว่า
น้ำจงน้ำจิ้มหน่อยไหม
อ่า
มึงดูดิคู่เนี้ย
อย่าแกล้งน้อง อ่ะ
แล้วมันพลิกอะไรอ่ะมือ
โอ้โห
ทำไมพี่ไม่ป้อนนม
ถ้ากินกับข้าวได้ดีเลยนะ
เอออร่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้อันนี้ตัวใหญ่จนแบบว่าตัวละครึ่งโลนะเนี่ยนี่คือไซส์ครึ่งโลไอหยินกินไหม
อืม
กินได้ครับกินได้มา
อยากให้เห็นนะว่าตัวใหญ่มากอ่ะอุ้ยตัวละครึ่งโลอ่ะ
ขนลุกเลยอะ
ขนลุกเลยเหรอ
คันมาเลย
โอ้มันใหญ่จริง
ท้ายเป็นอาการเดียวกับแม่ตอนผู้ชายเดินผ่านเลยลูก ขนลุกคันมาเลย
แม่นะกลัว
ใหญ่จนขนลุกอุ้ยดูมันดิคนอื่นนี้ก็แบบน้ำลายยืดนะ
โอ้โหเบสเบส กูอยากเอาข้าวเทลงไปเลย
ใช่ป่ะเรารู้สึกไงทำไมทำหน้าเหย่ๆขนาดนั้น
มันใหญ่เกินไปอ่ะมันแบบว่าน่ากลัว
โอ้ยอีกหน่อยบางอย่างหนูเห็นเนี่ยมันจะสยายยิ้มใส่หนูเลยนะ จริงๆแล้วต้องจับหัวมันข้างนึงแล้วก็ใส่ปากแล้วกัด
โอ้โหแม่
เดี๋ยวน้ำไหลน้ำไหล อร่อยไหม
ผมไว้ป้อนไหม
ดนตรี
อย่าแกล้งน้องอย่าแกล้งน้องแล้วนี่น้ำพริกโอ้โห
โอ้โห
สำหรับน้ำพริกปลาทูชุดใหญ่นะจ๊ะอันนี้เราต้องทำเพลงต้อนรับกันนิดนึง
ๆต้องไปทางบ้านนะถึงจะกินหมดนะจานเนี้ย
เรากินเฉยๆไม่ได้นะลูกเรามารายการนี้แล้ว
แม่เซิร์งเลยเหรอมึงมันเหมือนแบบ
อ่าได้ครับ
ขันโตกไม่ใช่ขันโตกเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่ได้กินได้ที
บายสี
เป็นคนบ้ารายการไม่หาสาระไปเจอเขาไปเรื่อยๆคือไข่ชะอมอ่ะกินตามขวางไหม แล้วน้ำพริกอุ้ยเข้มข้นมากเลยดูดิปลาทูโอ้โหเป็นปู่ปลาทูนะจ๊ะตัวใหญ่มาก
อุ้ยหิว กูรู้ว่ากูแทบไม่เคยกินอาหารไทยนอกบ้านเลย
จริงเหรอ
ยกเว้นแบบร้านอาหารตามสั่ง
เอานี่นะ ใส่ลงไปนี้นิดนึงเห็นไหมวางบนนี้นิดนึง
แบบบ้านกูเวลาออกจากบ้านจะไม่ค่อยกินอาหารไทยเพราะว่าแม่ทำอาหารไทยอร่อยเราก็จะไม่กินอาหารไทยข้างนอก แม่ไม่กินตามขวางเหรอ
อืม
ไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
ชอบชอบซับที่วิ่ง มาแล้ว
รอเขาทอดรอเขาทอดทุกคนนั่งนิ่งมาก
ใครจะขึ้นนะ
พี่วอ
ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้าไกล สุดหัวใจ สุดสายตา มีแต่
อยากให้พี่วอเล่นกีตาร์
เรา ดวงจันทร์ล่องลอยและมอบความรักให้กัน
หยิ่นคือร้องเพลงดีขึ้น
ขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉัน จากหัวใจ จากนี้ไป มีแต่ เธอ ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น
เออพี่วอร้องเพลงดี
เล่นกีตาร์ก็เก่ง
ไร
กลองก็เลิศ
แต่ฉันก็รู้ว่าใจ
ตอนเขาอยู่สถาบันเขาตีกลองคณะนั้นไอ้กลองที่เป็นแบบ
ของฉัน
อ่าอ่า
ฉันแบบโอ้ไปย้อนดูคลิปแล้วคือแบบ
จะมีเพียงเธอ
ยิ่งตอนแบบตอนปีสุดท้ายที่เขารับปริญญาใส่ชุดคุยเตีย
รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก
เออ
รักที่ห่วงใย
ไม่ไหวเลยทุกคนเคยดูกันใช่ไหมล่ะรู้นะเตง
ใจ ฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจ เราจะลอยข้ามฟ้า
เอาแล้วลายประสานเอาแล้ว
ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป
พี่หยิ่นไปไม่ได้นะจ๊ะตลอดไปเมื่อกี้นี้
อย่า
ต่อให้โลกสลาย
อย่าบูลลี่น้อง
หายไปกับตา ต่อให้ดาวบนฟ้า
โอ้ยน่ารักอ่ะไอเต้าพี่
ลบเลือนห่างไกล ใจฉันให้เธอ
ถ้ากูมีพี่แบบพี่วอกูเครียดอ่ะ
มันเป็นของเธอรู้
พูดจริง
ห่วง
ไหม
ปวดหัว
ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจ
เหมือนมีเด็กเด็กอยู่ด้วยเหมือนเลี้ยงเด็กอะมึงคือเลี้ยงพี่เหมือนเลี้ยงเด็กอะ
เราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา
คงไม่ห่วงกูคงปวดหัว
เข้ามากำกลาย
กูไม่เชื่อ
เพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม
เป็นกำลังใจให้ครับ
สัญญาจะดูแลเธอจากนี
ตลอดไปตลอด้ไป ได้ไหม
ตลอดไป
แม่แบบเอ็นดูน้องสุดๆแล้ว
แล้วก็
แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ กับเจ๊คิมกินรอบวงดูซิว่าจะพาใครมากินแล้วก็จะ featuring เพลงอะไร
จะพาใครมากิน
ครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กด follow แล้วก็กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ
ที่สำคัญนะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรอไว้ด้วยนะครับผม
ก็คือช่องเราเองค่ะทุกคน
เจ๊คิมจะพามาฟาดเรียบเพราะเจ๊คิมกินอุ้ยขอโทษมองแต่กล้องนี้เอาใหม่ขอโทษค่ะ
ต้องมองกล้องไหนครับ
ต้องมองกล้องไหนนะ
เราต้องมองกล้องนู้น
ต้องมองกล้องนี้ใช่ไหมเอา
มาตัวเราต้องมองกล้องนี้ป่ะ กล้องนี้ดิ เจ๊คิมจะพามาฟาดเรียบเพราะเจ๊คิมกินรอบวง
อาหยินสอนแน่หน่อย
อุ้ย
อ่ะสอนได้สอนได้
ผมรู้แค่ทำนองแต่ผมไม่ถูกคีย์เฉย
อ่ะได้เหมือนกันอันนี้ไม่ถูกคีย์ด้วยไม่ถูกทำนองไม่ถูกอะไรเลย
นี่คือที่มานักร้องนำนะฮะ
ให้เด็กๆร้องเดี๋ยวแม่ร้องเบาๆตามไป เอฟ ซี อยากเสพโมเมนต์ เราแค่ร้องดังขึ้น ถูกถ้าเรามั่นใจมันจะคม
อืม
อ่ะมันจะตรงมันจะคมมันจะแบบคำมันจะขาดขาด
มีครั้งหนึ่งกูเคยมั่นใจแล้วร้องเพลง อีอุ่มพูดว่า มึงคนที่ร้องแบบร้องเพลงไม่ได้ยังไงมันก็ร้องไม่ได้เนาะกูแบบเพื่อนขอบคุณนะสำหรับกำลังใจ กูจำได้แม่นเลย
ขอกระดองไว้ได้ไหม
จริงเหรอ มันพูดออก
เออ
ผมต้องใช้ทำโปร
มาเหรอ
เออ
เจกต์จบ
มันหันไปคุยกับพวกมึงด้วย
ใช่เขาเลยอยากได้เขาเลยคิดว่า
จริงเหรอ
กระ
<laughs>
กูแบบขอบคุณนะ
ดองปูเนี่ยนะ
ไอ
สำหรับกำลังใจ
โปรเจกต์จบเธอเรียนอะไรทำไมมาทำโปรเจกต์จบวะ
อันนี้คือจังหวะไหนอ่ะ
อ่าวิศวะ
โห
คือเรานั่งเล่นกันอยู่เห
คอมพิวเตอร์ครับ
อ๋อ
รอ
ไม่กูอยู่บ้านอยู่บ้านมัน
เกี่ยวอะไรกับกระดองปู
ตามหน่อยไหม
อะวันที่ไปบ้านมันอะ
จริงเหรอ
อุ้ยคันปลอมอะอะไรนะแบบคันแบบ
ที่ไปถ่ายรายการเราเนี่ยแหละ
จริงจัง
ยุบยิบ
ปลอมๆอะ
วะเนี่ย
ยุบยิบยุบยิบ
แต่รู้สึก
มันคันยิบยิบคันปลอมบอกแม่ทีนี้
ทำไมมึงพูดอย่างนั้นนะเพื่อน
แม่เนี่ยคันจริงตลอดไม่เคยคันปลอม
แต่ว่าพอกินได้ก็ไม่คันแล้วครับเพราะว่ายังไม่ได้กิน
กินได้ก็ไม่คันแล้ว
อะไรวะ
พอมันเข้าคอไปแล้วมันก็ไม่คันแล้ว ทำไมฉันพูดอะไร
กุ้งแหละ
กูตบมุกไม่ได้นะอันเนี้ยไม่ได้เลยนะถึงแม้ทุกครั้งที่เราตั้งค่าวิดีโอจะเป็นแบบเออ not for kids อะแต่ไม่ได้เหมือนกันนะ
นะ มึงก็ไปทางหมูกรอบไปทางอะไรสิ
อ่ะเอาใหม่ไปแต่พอกินเข้าไปแล้วมันจะไม่คันละ
กุ้งแหละ
หมูกรอบ
อืมนั่นไง
เพราะว่ามันจะอร่อยมันจะติดลมมันจะแบบ
ใช่ จริงหยุดไม่ได้ อืม not for kids <laughs> กรอบกับกุ้งอ้วนนะกินเยอะๆคอเลสเตอรอลมันสูง
อืม ใช่ ถูกค่ะ
ตามนั้น
อืมไปค่ะเจอกันคลิปต่อไปเลยค่ะ